เรียกได้ว่านี่เป็นทัวร์นาเมนต์บอลเด็กที่น่าจับตามองมากๆในเมืองไทยณตอนนี้เลยครับ โดยการนำเด็กจาก Urawa Red Diamond จากประเทศญี่ปุ่น บินลงมาฟาดแข้งกับเด็กไทยในรายการ MitsubishiHeavyIndustriesDiamondcup U14 Thailand 2024 ซึ่งก็เพิ่งจัดแถลงข่าวกันไปนะครับกับรายการนี้ครับ โดยในงานแถลงข่าวนะครับก็นำมาโดยผู้บริหารจาก Urawa Red Diamond ครับ บริษัท Mitsubishi Heavy Industry พร้อมด้วยผู้บริหารจากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดร่วมงานแถลงข่าวครั้งนี้ครับ โดยบริษัท Mitsubishi Heavy Industry นะครับก็เป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่อย่างเป็นทางการของสโมสร Urawa Red Diamond ครับสโมสรชื่อดังจากเจลีกประเทศญี่ปุ่น ที่มีเอกนิษฐ์ปัญญา ดาวเตะทีมชาติไทยร่วมค้าแข้งอยู่ด้วยครับ โดยก็ได้จับมือร่วมกันกับสโมสรพันธมิตรในประเทศไทย อย่างสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดจัดรายการแข่งขันฟุตบอลระดับเยาวชนรายการนี้ขึ้นมาครับ โดยบริษัท Mitsubishi Heavy Industry นะครับก็เป็นผู้สนับสนุนทีมเมืองทองยูไนเต็ดมาตั้งแต่ฤดูกาล 2022-2023 แล้วครับ โดยได้สนับสนุนกิจกรรมของสโมสรนะครับ แล้วก็การพัฒนาเยาวชนครับ ในฐานะส่วนหนึ่งของโครงการรับผิดชอบต่อสังคมของบริษัทครับ ซึ่งรายการนี้นะครับก็มีความมุ่งหวังพัฒนานักเตะเยาวชนในรุ่นอายุไม่เกิน 14 ปี ระหว่างประเทศไทยและก็ประเทศญี่ปุ่นครับ ซึ่งรายการแข่งขันรายการนี้ก็จัดขึ้นมาเป็นปีที่ 3 ติดต่อกันแล้วครับ นับตั้งแต่ปี 2022 ครับ โดยในปีแรกนะครับทีม Urawa Red U14 เนี่ยก็คว้าแชมป์ไปได้ครับ และก็ในปีล่าสุดปี 2023 นี้ เป็นทีมอัสสัมชัญธนบุรีตัวแทนจากประเทศไทยเป็นผู้คว้าแชมป์ไปครองครับ โดยในการแข่งขันก็เป็นไปอย่างเข้มข้นและก็สนุกสนานนะครับ โดยในปีนี้นะครับการแข่งขันจะมีทีม U14 เข้าร่วมทั้งหมด 6 ทีมครับ ประกอบไปด้วยทีม Urawa Red Diamond จากประเทศญี่ปุ่น เมืองทองยูไนเต็ด อัสสัมชัญยูไนเต็ด เทพศิรินทร์กรุงเทพคริสเตียน และโรงเรียนกีฬากรุงเทพครับ โดยการแข่งขันนะครับจะจัดตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 4 สิงหาคมปี 2024 นี้ครับ แล้วก็ผู้เล่นที่มีผลงานโดดเด่นนะครับ ก็จะได้รับรางวัล MVP ครับ และก็รางวัลนี้นะครับก็จะได้สิทธิ์ในการบินไปฝึกซ้อมกับสโมสร Urawa Red Diamond ถึงประเทศญี่ปุ่นเลยครับ และในรายการก็จะมีรางวัลสุดพิเศษอีกหนึ่งรางวัลครับ เพื่อมอบให้กับนักเตะอีก 2 คนในรายการที่ทำผลงานได้โดดเด่น โดยนักเตะ 2 คนนี้นะครับก็จะได้รับโอกาสบินไปเข้าร่วมการฝึกซ้อมกับอะคาเดมี่ของ Urawa Red เป็นเวลา 1-2 สัปดาห์ พร้อมกับร่วมทีมแข่งขันในรายการที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยครับ ก็นับว่าเป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยมนะครับสำหรับนักเตะเยาวชนในประเทศไทยครับที่จะได้รับประสบการณ์และพัฒนาฝีเท้าในระดับสากล กับทีมอะคาเดมี่ระดับเจลีกของประเทศญี่ปุ่นครับและทางฟันเฟืองเรื่องบอลเด็กนะครับก็ได้รับเกียรติในการสัมภาษณ์แบบ Exclusive นะครับกับทางคุณสมเกียรติเปรมบุตรครับผู้อำนวยการอะคาเดมี่ของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดนะครับที่จะมาพูดถึงรายการนี้แล้วก็ประสบการณ์ในการเข้าร่วมการแข่งขันครับ
ครับสำหรับรายการนี้นะครับมีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อที่เชิญน้องๆเยาวชนนะครับที่มีฝีเท้าดีๆนะครับในประเทศไทยเรานะครับมาร่วมแข่งขันรายการนี้นะครับเพื่อให้น้องๆเนี่ยนะครับได้ ยกระดับพัฒนาฝีเท้าของตัวเองนะครับ แล้วสำหรับผู้ที่มีความโดดเด่นในรายการนี้นะครับ จะได้ไปร่วมฝึกซ้อมกับทีมอุราวะที่ประเทศญี่ปุ่นด้วย แน่นอนนะครับก็ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับนักฟุตบอลในรุ่นโตๆนะครับในรุ่นผู้ใหญ่เนี่ยนะครับเขาประสบความสำเร็จนำหน้าประเทศไทยแสดงว่าการพัฒนาขีดความสามารถหรือเทคนิคการฝึกซ้อมหรือการแข่งขันเนี่ยเขาก็มีระบบมีวิธีการมีรูปแบบมีการเล่นนะครับที่แตกต่างออกไป ดังนั้นเนี่ยในการเจอกันนะครับเราจะได้เรียนรู้นะครับการเล่นบอลในรูปแบบในระบบของประเทศญี่ปุ่นของอุราวะแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะได้นำมาปรับใช้นะครับ
หวังว่านะครับรายการนี้ก็จะมีส่วนช่วยในการพัฒนานักเตะในทวีปเอเชียนะครับและก็นักเตะในประเทศไทยให้พัฒนานะครับก้าวเท่าทันสู่ระดับโลกให้ได้ครับโดยรอบชิงในรายการนี้นะครับก็จะแข่งขันในวันที่ 4 สิงหาคมเวลา 18 นาฬิกาที่ Thunderdome Stadium รังเหย้าของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดครับ